น้องสาวมีกลิ่นทำยังไงดีอ่ะ หนึ่ง. แบคทีเรียในช่องคลอดมีความผิดปกติค่ะ สอง. รักษาความสะอาดไม่ดีพอ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ถูกต้องเลยนะคะ ที่แพทย์แนะนำให้คุณเนี่ยทำความสะอาดน้องสาวของเรานะคะ ด้วยน้ำเปล่าเท่านั้น สาม. ติดเชื้อ ทั้งติดเชื้อจากเชื้อรา หนองในเทียม พยาธิในช่องคลอด หรือติดเชื้อจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ สี่. มะเร็ง อาจมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปากมดลูก ห้า. อาหารที่ทาน อาหารรสจัด หรือเครื่องเทศบางชนิด อาจจะเป็นสาเหตุของกลิ่นแปลกๆนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการกำจัดกลิ่นน้องสาวกันค่ะ หนึ่ง. ควรทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาด หรืออาจใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเฉพาะบริเวณนั้นโดยตรงค่ะ สอง. ลดอาหารรสจัด เครื่องเทศ ผักกลิ่นฉุน และอาหารทะเลบางชนิดค่ะ สาม. สวมชั้นในและเสื้อผ้าที่โปร่งสบาย ไม่รัดรูปและอับชื้นจนเกินไป สี่. หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ห้า. หายาหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิง หก. หากมีความผิดปกติอื่นๆร่วมด้วยเช่น คัน เป็นผื่น ปวดแสบปวดร้อนให้รีบพบแพทย์ทันทีค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมหาตัวช่วยดีๆ อย่าง โปรเซน่า บาย วาน่า ที่ตอบโจทย์สำหรับสาวๆ ที่มีปัญหาน้องสาวค่ะ